สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาให้จองกันนะครับผมเป็นรายการจองนะครับเป็นพระอุปคุต นะครับประทับ นะครับ ประทับเต่ามังกรนะครับมีหลายเนื้อนะครับมีสองขนาดนะครับ ขนาดสูงสี่นิ้วกับสูงเก้านิ้ว นะครับ สูงสี่นิ้วก็หน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ มีทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะรมดำซาตินชุบเงินซาติน นะครับเขียวประกายทอง นะครับ ฟ้าเจ้าน้ำเงินนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับที่จะจัดขึ้นนะครับ ที่วัดสิรินธรเทพปนัดารามนะครับผม นะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับ พระอุปคุตท่านก็เป็น พระอรหันต์นะครับเรียกโชคลาภนะครับ เรียกโชคลาภแล้วก็ป้องกันมวลบนภูมิภัยร้ายต่างๆนะครับผม สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ